สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ ในการติดตั้งนะครับโปรแกรม GSP นะครับ อ่าเริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเราไปที่ Start นะครับ เริ่มแรกเราไปที่ นะครับ Start แล้วก็ต่อไปเราก็ไปเปิดอ่าแฟ้มนะครับ ก็คือที่เก็บโปรแกรมนะครับ ในที่นี้ผมเก็บใน Drive E นะครับ บางคนจะได้แผ่น ซี ดี มานะครับ แผ่น ซี ดี ก็จะอยู่ในแผ่น ซี ดี ถ้าเราเปิดนะครับ เราจะเห็นไฟล์ทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดอ่านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ คราวนี้เราไปดูที่คำว่า Setup นะครับ เราจะมาติดตั้งในตัวนี้นะครับ ที่มีเขียนคำว่า Setup นะครับ ทั้งหมดไฟล์ทั้งหมดมันจะมีอยู่ เจ็ดตัวนะครับ แต่ว่าเรา จะไปติดตั้งจะใช้นะครับคำว่า Setup นะครับ ที่มีรูปรูปคอมนะครับ เราก็ คลิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันคลิกนะครับเข้าไป นะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับ การติดตั้งขั้นแรกก็จะเริ่มขึ้นนะครับ เริ่มต่อไปนะครับ ก็มาดูหน้านี้เราก็ กดคำว่า นะครับ next ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีอันแรกนะครับ มันก็จะบ่งบอกว่าที่เก็บโปรแกรมเรานะครับ ว่าเราเซฟนะครับไว้ที่ตรงไหน ในที่นี้ก็คือโปรแกรมนะครับ ไดซีโปรแกรมนะครับ แล้วก็นะครับต่อไป นะครับ ตรงนี้เป็นที่เก็บของเรานะครับ ก็จะมีแล้วก็ติ๊ก ข้างล่างนะครับ แล้วก็ next ต่อไปนะครับ อ่าต่อไปจะเข้ามาหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะเป็น นะครับ ก็ต่อไปก็คือ next ต่อไปเรื่อยๆนะครับอ่าเริ่มนะครับ ตรงนี้นะครับ next ก็กดนะครับ สักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะรันในการติดตั้งโปรแกรมนะครับ รอสักครู่นะครับ นะครับ เสร็จมาแล้วก็เราก็ปิดเลยนะครับ close นะครับ ปิดทั้งหมดแล้วก็ จะเห็นโปรแกรมนะครับอยู่หน้า desktop นะครับ GSP สี่ศูนย์หก ที เอช นะครับ ก็คือ ที เอช นี้ก็คือไทยนะครับ เราก็ดับเบิลคลิก ได้เลยนะครับ เข้าไปโปรแกรมก็จะได้หน้าตารูปโปรแกรมนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ เป็นอันสิ้นสุดนะครับในการติดตั้งโปรแกรมครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ